สไลด์ไม่สวยพูดไม่เก่งก็ทำ present ที่ได้ผลลัพธ์ดีได้ ถ้าดูคลิปนี้สวัสดีครับ key วันนี้คือไม่ต้องสวยก็ได้ผลนะครับ ถ้านึกถึงใครที่แบบเฮ้ย เขาเป็นคนที่ต้องทำสไลด์นะเขาเป็นคนที่ทำแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราดูแล้วยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ถ้ามีน้องในทีมแบบนี้แชร์ให้เขานะครับ tag ให้เขาหน่อยนะ มันจะเป็น 3 ไอเดียที่ใช้ได้ทันทีเพียงแค่ดูให้จบและลงมือทำนะครับ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเทคนิคที่ทำให้ผม fast promote ได้ จริงๆเลยนะ ผมคิดว่าวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำสไลด์หรอก แต่ว่ามันคือเทคนิคในการสื่อสาร ซึ่งผมเชื่อว่ามีประโยชน์มากๆ ตัวผมเองตอนนี้ผมอายุใกล้จะ 40 แล้ว ผมอยากกลับไปบอกตัวเองตอนอายุ 30 หรือว่า 25 ต้นๆน่ะตอนนี้ถ้าใครฟังอยู่แล้วคุณอายุน้อยกว่า 40 นะ คุณได้อันนี้ไป ผมว่ามันเหมือนติดปีกให้คุณน่ะ ตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าสไลด์ที่ผมทำตลอดชีวิตผมเนี่ย ผมว่าน่าจะเกิน 5,000 แผ่นแล้ว ไม่สวยเลยสักแผ่นหนึ่งนะ จริงๆ คือผมว่ามันสวยบ้านๆ โอเคไหมเห็นด้วยไหมว่ามันสวยบ้านๆ คือมันไม่ได้สวยเวอร์ มันก็สวยประมาณนึง แต่มันไม่ได้สวยระดับมืออาชีพ แต่เชื่อไหมตอนปี 2011 อ่ะที่ผมทำสไลด์นั้นอ่ะกากกว่านี้เยอะใช้คำว่ากากเลยดีกว่าโอเคไหม แต่มันทำให้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ย อนุมัติให้ผมกับทีมเนี่ยได้ไปดูงานที่ประเทศสเปนแล้วก็เยอรมัน ซึ่งเคล็ดลับมันอยู่ในคลิปวันนี้แหละ เดี๋ยวจบไลฟ์ปั๊บสิ่งที่ได้คือเฮ้ยคุณจะแก้ปัญหาเรื่องการอนุมัติยากได้ แล้วคุณไม่ต้องทำใช้เวลาเยอะแต่ถ้าใครแบบนั่งคลิก cursor ใช้อะไรวันนี้ไม่ต้อง เพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือสไลด์กากของผมนะใช้ที่มันไม่สวยแล้วกันนะใช้กากมันจะดูหยาบคายไป สไลด์ที่ไม่สวยของผมเนี่ยใช้ฟังก์ชันธรรมดาสุดๆโอเคไหมครับเนาะและที่สำคัญคือไม่สวยนะ แต่มัน work เว้ยมัน work มัน work นะครับไอเดียทำสไลด์อนุมัติง่ายใช้เวลาน้อยไม่ต้องแก้บ่อยโอเคไหมไม่สวยแต่ work มันทำยังไงนะครับอันที่หนึ่งก่อนเลยที่ผมอยากจะพูดนะพ่อครัวกับคนทำสไลด์เนี่ยมันเหมือนกันบอกผมนิดนึงได้ไหมว่า มื้อถัดไปอาหารที่คุณอยากทานมากที่สุด คือจุดจุดจุดใครนึกถึงกะเพราพิมพ์กะเพราใครนึกถึง โจ๊กกับพิมพ์โจ๊กส้มตำโอ้ส้มตำมื้อถัดไปแซลมอนซาชิมิ เยี่ยมเลยโอ้โหทำร้ายกันมากนะครับตอนนี้นะบะหมี่เป็ดครับพี่ป๊อปขอบคุณครับ โจ๊กขนมจีบโอ้โห โอ้โห ปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมโอ้ยทำลายโอ้โห โจ๊กเยี่ยมครับคำถามถัดมาครับคือถ้าตอนเนี้ยเนาะนึกเอาไว้คืนนี้แล้วแบบพรุ่งนี้ฉันอยากจะกินส้มตำไก่ย่างมากเลยนึกออกไหม แล้ว พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดินไปที่ห้องครัวและได้กินรู้สึกยังไงมีความสุขดี เยี่ยมเลยเหมือนมีบุญโอสาธุ <laughs> อันนี้ครับ มันคือเรื่องเดียวกันหมายความว่า ถ้าอยากกินเราได้กินเราจะรู้สึกดีจะรู้สึกฟินจะรู้สึกมีบุญถูกไหม มีความสุขนะครับถูกไหม ทำสไลด์ก็เหมือนกันครับถ้าคุณอยากรู้อยากอ่านอะไรอ่ะคนอ่านเขาอยากรู้อยากอ่านอะไรแล้วเขาได้รู้ก็เช่นเดียวกันตรงนี้ get ไหมผมจะบอกว่าถ้าคุณเป็นพ่อครัวคุณเลือกเมนูที่ตรงใจคนกินได้เขาจะฟินถ้าคุณเป็นคนทำสไลด์คุณเลือกสิ่งที่คนอ่านหรือคนฟังคุณอ่ะเขาอยากรู้ เขาก็จะฟินเช่นเดียวกัน key นี้แพงมากนะครับหลายคนจะพลาดคือคุณจะพูดในสิ่งที่คุณอยากพูดแต่คุณไม่ได้คิดว่าคนอื่นอยากฟังอะไรถูกไหมล่ะเพราะว่าจริงๆนะผมมานั่งนึกนะทำไมสไลด์กากของกูผมใช้คำนี้เลยนะครับโหวันนั้นแบบวิศวกรเก่งๆเป็นร้อยคนน่ะแบบ present แข่งกันน่ะเป็น10ทีมอ่ะสไลด์ผมนี่คือกากมากพูดเลยเพราะว่าผมไม่ใช่สายทำสไลด์อ่ะนึกออกปะ แต่ชนะเฉยเว้ยเฮ้ยผมไปนั่งดูเขาก็บอกผมว่าผมก็ไปนั่งถามหัวหน้าถามคนนู้นคนนี้ว่าเอ้ยเพราะอะไรถึงให้ผมชนะเขาบอกว่ามันมีเรื่องนึงที่คุณทำได้ดีมากเลยคือคุณเข้าใจว่าผู้บริหารระดับสูงอ่ะเขาอยากได้อะไรจากคุณ ผมก็บอกเฮ้ยเหรอแล้วผมก็ไปนั่งเงี้ยอ๋อไอ้สไลด์หน้านี้แน่ๆเนาะอย่างที่บอกขออภัยจริงๆคือมันเป็น confidential ในบริษัทอะผมเอาออกมาแชร์ไม่ได้แต่ว่าให้เชื่อผมเถิดว่าถ้าคุณเสิร์ฟข้อมูลที่เขาอยากอ่าน คุณชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง อันนี้เรื่องจริงโอเคไหมครับ พูดสิ่งที่เขาอยากฟังคือสไลด์ดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาตกผลึกกันนิดนึงเนาะวันนี้ผมให้ทั้งเทคนิคและให้เป็นไอเดียสไลด์ดีเนี่ยไม่ใช่สไลด์ที่ต้องสวยมากย้ำนะผมก็ไม่ใช่คนที่ทำสไลด์สวยมากนะครับสวยอะดีนะดีกว่าไม่สวยแน่นอนแต่สไลด์ที่ดีอ่ะมันจะต้องเป็นนิยามนี้ในความคิดของผมนะไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ว่าผมเชื่ออย่างนี้นะ มันคือสไลด์ที่ทำให้เราได้ผลลัพธ์ด้วยเวลาที่น้อยที่สุด ตัวอีกทีนะ สไลด์ที่ดีของผมเนี่ยคือสไลด์ที่ทำให้คุณได้ผลลัพธ์ในเวลาที่น้อยที่สุดไอ้นี่แพงมากนะครับเพราะว่าหลายคนมัวแต่นั่งแบบเลือกสีไม่ถูกใจ template ใช่อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องพิจารณาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณได้ผลลัพธ์จากการสื่อสารหรือเปล่าต่างหาก key นี้แหละที่ทำให้ผมอะ win ได้เพราะว่าผมโฟกัสว่าเขาต้องการอะไร แล้วทำให้มันน้อยที่สุดกระชับที่สุดเพราะถ้าเกิดคุณเยินเยอะคุณเล่านานมันสวยทุกสไลด์เลยย้ำนะว่าสวยอะดีแต่ถ้ามันสวยแต่ว่าข้างในมันตาติ้งโหน่งอะมันไม่มีอะไรเลยอะมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกป่ะคุณใช้เวลากับสิ่งที่มันจะต้องมาทีหลังอะคุณต้องเริ่มจากการที่คุณเลือกเมนูหรือว่าคุณเลือกสิ่งที่คนอ่านหรือว่าคนฟังเขาอยากฟังมากที่สุดอันนี้คือโคตร key โอเคป่ะครับแล้วก็ถัดมาหน้านี้ก็โคตรแพงนะครับแคปไปได้เลยนะครับเพราะว่าที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า 99% เนี่ยคุณเห็นด้วยกับผมไหมว่าคนทำงานเนี่ยนะเราไม่ได้สร้างรายได้จากการทำสไลด์สวยนะแต่มันมาจากผลลัพธ์ของงานของเราที่เราทำในสไลด์ที่เข้าใจง่ายอันนี้ก็ key เหมือนกันคือ คุณทำสไลด์สวยดีมากนะครับแต่ว่ารายได้คุณไม่ได้มาจากการทำสไลด์สวยนะเห็นด้วยกับผมไหมเว้นไว้ 1% สำหรับคนที่เขาเป็นกราฟิกคนที่เขามีรายได้จากการทำสไลด์สวยทำมืออาชีพอะคือทำเป็นมืออาชีพอะทำโปสเตอร์ทำ PR อันนั้นเขาได้ตังค์จากสไลด์สวยทำไปเลยทำให้ดีทำให้เต็มที่เพราะมันคือ performance ของคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำแล้วใช้เวลาทั้งวันเพื่อ2สไลด์ให้มันสวยที่สุดอะผมคิดว่าอันนั้นน่ะเกินความจำเป็นโอเคไหมย้ำอีกรอบนะไม่ได้บอกว่าสวยไม่สวยไม่ดีนะสวยดีมากแต่ถ้าเกิดคุณทำมันมากจนเกินไปจนลืมไปว่าจริงๆคุณต้องการเอาผลลัพธ์ที่คุณทำได้ดีจากงานของคุณมาอธิบายให้เข้าใจง่ายอ่ะคุณกำลังหลงประเด็นอยู่โอเคไหมเห็นด้วยกับผมไหมว่าสไลด์ในสรุปให้อ่ะ มันไม่ได้สวย แต่มันเข้าใจง่ายสไลด์ที่พวกเราทำกันทุกอันนะครับไม่ได้มีมืออาชีพทำเลยนะทุกท่านพอทราบใช่ป่ะครับว่าที่เราทำกันเนี่ยคือนักเรียนหรือว่านักลูกเพจทั้งนั้นเลยแล้วทุกคนก็ใช้ PowerPoint ธรรมดาฟังก์ชันธรรมดาแต่ทำไมบางสไลด์มันยอดแชร์ 4,000 ยอดแชร์มัน 5,000 หมายความว่ายังไงขอแค่คุณทำให้มันเกิดประโยชน์กับคนได้ขอแค่คุณช่วยให้ใครสักคนหนึ่งเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ มันคือคุณค่าแล้วคุณได้ผลงานแล้วเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นไอเดียที่หนึ่งเลยนะครับโน้ตไว้เลยว่า เราจะต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังต่อให้คุณทำดีแค่ไหนแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากฟังเหมือนเมนูที่คุณไม่อยากกินอ่ะเอาง่ายๆแล้วอะไรวะคือสิ่งที่เขาอยากฟังรู้แล้วว่าเราต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังเนี่ยย้ำนักย้ำหนาพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังอ่ะแล้วอะไรอ่ะคือสิ่งที่เขาอยากฟังอ่ะครับอันเนี้ยคือบริษัทที่เชิญผมไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการทำสไลด์เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเนี่ยเขาบอกว่าเขาว่าเป็นเอเจนซี่อันนี้ภาพตามนะ เขาเป็นเอเจนซี่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยงานของเขาเนี่ยคือการช่วยหาลูกค้าให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะแล้วก็บริษัทนี้เมื่อได้ลูกค้ามาก็จะแบ่งส่วนแบ่งการตลาดให้กับเอเจนซี่มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยสังเกตเห็นป่ะสไลด์เนี่ยผมวาดมือนะ เห็นป่ะไม่สวย คือมันธรรมดามากเลยแต่ขอให้ว่ามันส่งสารที่ผมต้องการนะให้ทุกท่านฟังอยู่แล้วทราบได้ใช้ได้แล้ว ถึงตรงนี้ที่ผมพูด get นะ เอเจนซี่หาลูกค้าให้กับบริษัทแล้วก็บริษัทก็แบ่งส่วนแบ่งการตลาดอันนี้เนี่ยแค่นี้เองเห็นป่ะมันไม่ได้ต้องสวยมากอะแต่ว่าขอให้มันสื่อสารได้แล้วผมใช้เวลาทำสไลด์นี้นาทีเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่าไหมดีกว่าปะ สมมติว่า เอเจนซี่เขามาถามผมบอกว่าเซนเซ ถ้าจะพูดกับบริษัทที่เป็นเนี่ย business เนี่ยนะขอส่วนแบ่งเขาเพิ่มมาพูดแบบนี้ได้ไหมเขาบอกว่า เรา ขอเพิ่มส่วนแบ่งจาก 10% เป็น 12% แลกกับการหาลูกค้าเพิ่มฟังดีๆนะเราขอเพิ่มส่วนแบ่งจาก10เป็น12แลกกับการที่เราจะหาลูกค้าเพิ่มให้คุณโอเคไหมเดี๋ยวเราจะไปลงแรงหาให้โอเคไหมครับเขาถามผมว่าเนี่ยดีหรือยังผมบอกดีชัดแล้วมีประโยชน์ชัดเจนรู้ว่าต้องการอะไรและแลกกับอะไรเป็น business ที่เท่าเทียมดีมากเลยแต่คุณปรับนิดเดียวให้ผมได้ไหมเป็นแบบนี้เราจะหาลูกค้าเพิ่มให้แลกกับการขอเพิ่มส่วนแบ่งจาก10เป็น 12% ผมทวนอีกทีนะครับ เราเอเจนซี่เนี่ยนะ จะหาลูกค้าเพิ่มให้แลกกับการขอเพิ่มส่วนแบ่งจาก10เป็น 12% บอกผมนิดนึงได้ไหมครับว่าถ้าคุณเป็นบริษัทเบริษัทอะนะที่รับลูกค้ามาแล้วก็แบ่งส่วนแบ่งให้เนี่ยคุณอยากฟังประโยค A หรือประโยค B จริงๆแล้วมันคือเท่ากันถูกปะ A เท่ากับ B B เท่ากับ A เพราะเราแค่สลับประโยคหน้ากับหลังเท่านั้นเองอะนึกออกไหมแต่ตอนนี้หลายคนพิมพ์ B นะ B เพียบเลยอะเพราะอะไรอะ เพราะสิ่งที่เขาอยากฟัง มันต้องเป็นสิ่งที่เขาได้ประโยชน์เวลาเราไปคุยกับใครอะเราไปขอให้ใครดีลอะถ้าเขาจะฟังเราและเขาอยากฟังเราอะเขาต้องได้ประโยชน์ถ้าคุณพูดแต่เรื่องของคุณคุณไม่พูดเลยว่าเขาได้อะไรจากการฟังคุณน่ะจะมีใครอยากฟังคุณอย่างวันนี้ก็เหมือนกันถ้าผมพูดว่าเอ้ยผมเก่งอย่างงู้นผมเก่งอย่างนี้นึกออกป่ะทุกท่านไม่ได้อะไรเลยจะมาได้ยังไง200ท่านพอนึกภาพออกไหมแต่ว่าผมกำลังช่วยให้ทุกท่านที่ฟังอยู่อะได้ประโยชน์ต่างหากทุกท่านเลยรู้สึกว่ามันดีอยากแชร์ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยบวกหนึ่งให้หน่อยเนี่ยสไลด์ดีสไลด์ที่คนอยากฟังคือสไลด์ที่พูดแล้วเขาต้องได้ประโยชน์ผมไม่ได้บอกว่าชีวิตจริงมันจะทำได้ง่ายนะย้ำนะว่ามันไม่ได้ง่ายแต่หน้าที่ของคนนำเสนอคือคุณต้องหาให้เจอว่าถ้าเขามาฟังเราอ่ะเขาจะได้ประโยชน์อะไร เก็ตป่ะอันเนี้ยหลายคนก็พลาดตอนเด็กๆผมพลาดโคตรบ่อยสั่งแก้เอกสารบ่อย อย่ากลับไปตรงขยี้ตรงนี้นะ ที่หัวหน้าคุณไม่อนุมัติคุณอ่ะเขาแก้คุณบ่อยๆอ่ะเพราะว่าคุณขออนุมัติเงินขอตังค์ใช้ขอเวลาเพิ่มขอคนเพิ่มโดยที่คุณไม่ได้บอกเขาเปล่าว่าถ้าได้เงินก้อนนี้มาจะเกิดอะไรกับบริษัทจะเกิดอะไรกับหัวหน้าจะเกิดอะไรกับลูกค้าถ้าได้คนเพิ่มมาบริษัทจะได้อะไรองค์กรจะได้อะไรลูกค้าจะได้อะไรถ้าได้ซอฟต์แวร์ใหม่มางานมันจะเร็วขึ้นแค่ไหนเลยลดน้อยลงบริษัทประหยัดเวลามากขึ้นประหยัดไฟมากขึ้นหรือเปล่านึกออกไหมถ้าคุณพูดในสิ่งที่คุณจะได้มันเหมือนไม่ต้องประโยคเมื่อกี้คือฉันขอส่วนแบ่งเพิ่มแล้วเดี๋ยวฉันจะหาลูกค้าให้กับดีกว่าไหมอ่ะถ้าคุณบอกว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มลูกค้าให้คุณขอส่วนแบ่งเพิ่มหน่อยละกันนึกออกไหม เนี่ยในนี้คือคนพลาดเยอะจริงๆเราแค่จัดลำดับใหม่มันก็ไอ้นี่แล้วอะโอเคป่ะแค่นี้เองง่ายแค่เนี้ยแล้วโอกาสที่คุณจะได้การอนุมัติหรือการปิดการขายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าๆตัวเลยนะ อันเนี้ยหลายคนไม่รู้โอเคไหมแค่นี้ก็คุ้มแล้วว่ะเฮ้ยอันเนี้ยกว่าผมจะรู้ผม30กว่าแล้วนะนึกออกไหมกว่าผมจะรู้คือผมต้องเป็นผู้จัดการแล้วอะแต่แบบถ้าใครฟังอยู่แล้วคุณอายุน้อยอะคุณได้เปรียบแล้วนะคุณได้แต้มต่อแล้วนะ อีกเคสนึงนี่เคสจริงเลยนะครับนี่ก็เหมือนกันผมไปบรรยายให้องค์กรในเซ็ต50อะคือบริษัทที่ใหญ่มากเขาเล่าว่าอย่างนี้อ่ะดูไปด้วยกันโจทย์นี่ของจริงเลยนะ เขาบอกเขาเป็นหัวหน้างาน เขาอะมีหน้าที่ดูแลพนักงานใหม่โจทย์ของเขาคือเขาต้องการให้พนักงานใหม่อะเป็นงานไวเขาจะได้สบายตัวมากขึ้นนึกออกป่ะนึกภาพตามนะ newcomer ไม่เป็นงานเลยถ้าหัวหน้างานสอนงานให้เขาได้เด็กเป็นงานไวมากขึ้นเขาจะทำงานอื่นๆได้ดีขึ้นนึกออกไหมคือเขาจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้น performance โดยรวมเขาก็จะดีขึ้นลดเวลาในการสอนงานได้นึกออกป่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่หัวหน้างานควรจะพูดเพื่อโน้มน้าวอ่ะให้นึกภาพนะด้านบนมีอะไรใช่ป่ะ ถ้า key เมื่อกี้มันถูกคือเราจะต้องหา สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพนักงานใหม่ถูกป่ะเดี๋ยวลองดูได้กันนะเขาเอาเคสมาให้2เคสนะเขาส่งเคสนี้มาให้ผมก่อน เคสแรกเขาบอกว่าน้องถ้าน้องผ่านคอร์สอบรมนี้นะคือเขาให้น้องไปอบรมเนาะนึกออกไหมถ้าน้องผ่านคอร์สนี้นะน้องจะทำงานเองไวขึ้นโอเคไหมนี่คือสิ่งที่เขาสรุปมาให้เป็นประเด็นสำคัญเนาะเขาบอกเซนเซประโยคนี้ work ไหมผมบอกเฮ้ยมันดีแล้วมันชัดเจนรู้เลยว่าถ้าน้องทำแล้วน้องจะได้อะไรแต่ปรับให้ผมนิดนึงได้ไหม เป็นแบบนี้นะพ้นโปรง่ายขึ้นถ้าน้องผ่านคอร์สนี้นึกภาพตามว่าถ้าเรา เป็นพนักงานจบใหม่ newcomer เราอยากได้ยินซ้ายหรือขวาพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมผ่านคอร์สนี้น้องจะทำงานได้ไวขึ้น ได้ป่ะไหมกับพ้นโปรง่ายขึ้นถ้าน้องผ่านคอร์สนี้ซ้ายหรือขวาครับ เรื่องเดียวกันนะจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันแต่มันคือแค่คนละมุมอะนึกออกปะ เนี่ยมันคือวิธีคิดที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยการใช้คำพูดแค่นิดเดียวเอง เพราะว่าขวามันคือไปนั่งอยู่ในใจเด็กอะนึกภาพตามดิจบใหม่อะเฮ้ยพ้นโปรเปล่าวะ90วันแรงจูงใจไม่มีกังวลนึกออกปะคุณจะไปชวนเขาว่าให้คุณทำงานเก่งขึ้นคือมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับเขาว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับหัวหน้างานนึกออกปะแต่ถ้าคุณจี้ไปเลยบอกว่าเฮ้ยคุณจะพ้นโปรง่ายขึ้นนะเพราะว่าคุณถ้าคุณผ่านคอร์สนี้เพราะว่ามันจะทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นบริษัทเห็น performance ของคุณก่อนที่จะพ้นโปรเขาก็ให้คุณพ้นโปรเลยถ้าคุณทำได้ เนี่ยแค่นี้เองง่ายปะ แต่หลายคนพลาด อันนี้ผมพูดเลยหลายคนพลาดนะครับ 80% ของคนที่ผมไปบรรยายมานะผมพาคนเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน 15,000 นะแต่ส่วนใหญ่จะพลาดเรื่องนี้เยอะที่สุดผมเลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราทำย้ำอีกทีนะ key ที่1ไอเดียที่1คือพูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง เขาจะอยากฟังในสิ่งที่มีประโยชน์กับเขาโอเคนะไอเดียที่2นะครับเรายังกลับไปอยู่เหมือนเดิมเนาะพ่อครัวกับคนทำสไลด์เรื่องเดียวกันโอเคไหมไอเดียที่2นะครับไอเดียที่2บอกผมนิดนึงได้ไหมสมมุติถ้าเราอยากกินกะเพราใช่ป่ะแล้วเราได้กินกะเพราเรารู้สึกฟินถูกไหม step ถัดไปอะครับชวนถามนิดนึงเนาะ วัตถุดิบของกะเพราหมูนะเมื่อกี้ที่เราเห็นเดาว่าเป็นกะเพราหมูแล้วกันมีอะไรบ้างโหตอนนี้ผมรู้สึกแสบไส้มากเลยว่ะหิวเว้ย <laughs> กะเพราหมูกะเพราพริกหมูสับกะเพราถูกป่ะครับโอเคไหมหมูสับโอเค สมมุติว่าถ้าเกิดผมถามอะไรแปลกๆหน่อยกะเพราหมูผมใส่ปลาร้าได้ไหมได้พิมพ์ได้ไม่พิมพ์ไม่ให้หน่อยผมก็ไม่แน่ใจชาวอีสานเขาทานไหมนะแต่บอกผมรู้สึกว่าเซนส์ผมมันบอกว่าไม่ได้เนาะทุเรียน <laughs> ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนทุเรียนนี่ไม่ได้อย่างแรงเลยเนาะกะเพราหมูกับทุเรียนไม่น่าได้ถูกปะอย่าให้โน้ตไว้ก่อนนะว่าถ้าคุณจะทำให้มันอร่อยอะวัตถุดิบคุณต้องใช่อันนี้ key ที่1เนาะ key ที่2นะครับคือ บอกผมหน่อยได้ไหมว่าถ้าเราจะทำกะเพราหมูให้อร่อยอะวัตถุดิบอะไรอะควรจะเยอะที่สุดสมมุติเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากระเทียมน้ำมันพริกกะเพราหมูเครื่องปรุงประมาณนี้เนาะ 5-6 อย่างกระเทียมพริกกะเพราน้ำมันหมูแถวๆเนี้ยคือวัตถุดิบในนั้นนะอะไรควรเยอะสุดนึกถึงสัดส่วนนะเวลาที่คุณแบบเสิร์ฟมาปั๊บอะคุณคาดหวังว่าคุณจะเห็นอะไรเยอะที่สุดในเชิงปริมาณสำหรับผมนะมี2สายเท่าที่ผมถามมากะเพราเยอะได้หมูเยอะได้แต่น้ำมันเยอะ ไม่ได้ผมก็ถามไม่ได้หรอน้ำมันท่วมๆไงคีโตคีโต <laughs> บอกไม่ จะมากินกะเพราหมูแบบน้ำมันท่วมๆไม่ได้นึกออกไหมครับอ๋อนี่มาสายฉีกข้าวเยอะสุดโอ้ยยังวัยรุ่นอยู่กินข้าวเยอะได้เนาะน้องหนูเนาะโอเคแสดงว่าอะไรสัดส่วนสำคัญถ้าจะปรุงให้อร่อยโอเคไหมเมื่อกี้คือวัตถุดิบต้องถูกอันที่2คือสัดส่วนต้องสำคัญถูกปะอันที่คำถามที่3นะครับคำถามที่3นะ เวลาที่คุณจะปรุงให้มันอร่อยเนี่ยคุณใส่อะไรลงไปอันแรก ในกระทะ ซ่าลงไปเนี่ยคุณใส่อะไรก่อนครับผมเดานะมี2สายกระเทียมก่อนได้พอได้กระเทียมก่อนได้มันจะได้หอมๆไม่ไหม้ใช่ป่ะหรือน้ำมันก่อนได้ แต่ถ้าใครใช้คำว่าทะลึ่งเลยแล้วกันทะลึ่งเอาน้ำมันลงท้ายเอาหมูลงไปให้มันไหม้ๆดำๆเสร็จปั๊บตามด้วยกะเพราให้มันไหม้อีกใส่พริกลงไปให้มันฉุนๆแล้วก็เอาน้ำมันกบ ดับแน่นอน อันยับคือไม่อร่อยแน่นอนถูกไหมครับผมพูดเรื่องนี้ทำไม คีย์เมื่อกี้คีย์เดียวกันกับการทำสไลด์ให้อนุมัติง่ายเข้าใจง่ายเลยครับคือ ถ้าคุณได้กินจินตนาการตามนะ ถ้าคุณอยากกินกะเพราแล้วคุณได้กินนะคือคุณเห็นแล้วคุณฟินอ่ะแต่พอคุณงับคำแรกปั๊บเฮ้ยมันใช่เหรอวะมันกะเพราเหรอวะนึกออกไหมแต่กินแล้วไม่อร่อยอ่ะมันแย่ get ป่ะ get ป่ะกินแล้วไม่อร่อยอ่ะมันแย่มากนะแต่มันเหมือนกันเลยคือถ้าเขาอยากรู้เรื่องนั้นแล้วคุณเตรียมไว้ให้เขาแต่ปรากฏว่าคุณเล่าแล้วเขาไม่รู้เรื่องอ่ะมันก็แย่เหมือนกันนะ เห็นด้วยป่ะคือถ้าเขาอยากกินเขาเห็นแล้วนะว่ามันอยู่ตรงหน้าแล้วเขาแบบฟินแล้วเขาคาดหวังแล้วว่ามันจะอร่อยมากแต่เขางับคำแรกแล้วมันไม่กินแบบไม่แย่ห่วยเลยนี่คือพังเลยนะเหมือนกันเลยคุณเตรียมสไลด์มาแล้วคุณตั้งหัวข้อที่เขาอยากฟังแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากรู้อะหรือเขาบอกว่าเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยว่ะคุณกำลังทำให้ความ เขาเรียกอะไรอะความเชื่อมั่นหรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ พังเลยนะผมใช้คำนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังคือถ้าผมสิ่งที่ผมตกผลึกได้เนาะคือคุณต้องปรุงให้อร่อยอะถ้าพ่อครัวดีอะเขาจะปรุงให้อร่อย คนทำสไลด์ก็เหมือนกันคุณต้องอธิบายให้รู้เรื่องโอเคไหมถ้าเราบอกว่าสไลด์ที่ดีในความเชื่อของผมนะย้ำว่าไม่ต้องเชื่อผมนะเลยอยากให้ดูหลายๆรอบเนี่ยบอกบางครั้งอะผมพูดอะมันคือสิ่งที่ผมเชื่อแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกสำหรับทุกคนนะโอเคไหมสไลด์ที่ดีเนี่ยมันคือสไลด์ที่ทำให้คนเข้าใจในเวลาที่เหมาะสมเพราะว่า เขาไม่ได้24 ชั่วโมงของเขาอะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดนึกออกปะอันนี้คุณ get ปะ24 ชั่วโมงของเขาอะเขาต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนึกออกไหมอย่างวันนี้ผมตื้นตันใจมากเลยนะ200 กว่าท่านให้เกียรติมาฟังผม1 ชั่วโมงเต็มๆอะผมว่าคือหน้าที่ผมเลยที่ต้องทำให้ทุกคนรู้เรื่องนึกออกปะถ้าคุณโฟกัสกับผู้ฟังได้เยอะเท่าไหร่อะโอกาสที่คุณจะได้รับการอนุมัติคุณจะปิดการขายได้มันจะเยอะขึ้นมากโอเคไหมสไลด์ดีทำให้คนเข้าใจในเวลาที่เหมาะสมมันคืออะไรเนาะ เนี่ยผมจะบอกก่อนว่าอะไรคือเล่าแล้วเข้าใจง่ายหรืออะไรเล่าแล้วคือพูดรู้เรื่อง มันตามนี้เลยอาหารอร่อยอ่ะถ้ามันประกอบไปด้วยวัตถุดิบถูกสัดส่วนได้ลำดับปรุงดีนึกออกไหมเมื่อกี้ที่เราคุยกันอ่ะมันต้องมีกะเพรามันต้องมีหมูมันต้องมีกระเทียมมันต้องมีน้ำมันต้องมีพริกมันต้องมีพริกไทยมีเครื่องปรุงใช่ป่ะมีน้ำมันสัดส่วนจะต้องเยอะพอดีไม่ใช่น้ำมันเยอะกว่ากะเพราหรือว่าหมูแล้วก็ลำดับการปรุงอ่ะก็คือคุณต้องเอาน้ำมันลงก่อนตามด้วยกระเทียมตามด้วยหมูตามด้วย พริกไทยตามด้วยกะเพราแล้วก็ปิดจบด้วยเครื่องปรุงนึกออกปะคุณจะเอาน้ำมันลงท้ายไม่ได้ข้างขวาเหมือนกันเดะเลยสไลด์ดีมันคือหัวข้อย่อยถูก วัตถุดิบคือหัวข้อย่อย get ปะ สัดส่วนคือข้อมูลสัดส่วนข้อมูลคุณก็ต้องได้คุณต้องรู้ว่าเวลาคุณจะเล่าอ่ะคุณจะเอาตรงไหนเยอะตรงไหนสั้นกระชับตรงไหนไม่ต้องพูดตัดทิ้งไปคุณจะไม่เอาทุเรียนใส่มาในกะเพราหมูเหมือนกันหัวข้อย่อยบางหัวข้อย่อยคุณไม่จำเป็นคุณก็ทิ้งไปเลยโอเคไหมลำดับในการเล่าเรื่องคุณก็ต้องดีคุณต้องทำให้คนตามคุณทัน1 2 3คืออะไร แค่เนี้ย2อย่างเนี้ยนะคุณ win ไป80โดยที่คุณยังไม่ต้องทำสไลด์เลยนะเพราะว่า logic ในการคิดคุณดีเรื่องสุดท้ายเรายังคงอยู่กับธีมพ่อครัวโอเคไหมเนื้อหาดีหัวข้อย่อยได้สัดส่วนแล้วก็ข้อมูลแล้วก็ลำดับเล่าเรื่องนะครับถ้าคุณรู้ว่าเขาอยากได้ยินอะไรและคุณจัดหัวข้อย่อยตรงสัดส่วนตรงนะลำดับเล่าเรื่องคุณดีเหมือนคุณปรุงอาหารอร่อยอ่ะทีเนี้ยแล้วอะไรคือสัดส่วนดีหัวข้อย่อยดีลำดับเล่าเรื่องเนาะมันมีหนังสือเล่มนึงที่ผมคิดว่าคนทำสไลด์ควรจะไปหามาอ่านเลยครับคือชื่อเทคนิคทำสไลด์นำเสนออะไรก็ผ่านใน3 นาที <laughs> ชื่อ ตืดตืดโอ้เหมือนโดราเอมอนเลยนะถ้าคุณจะพูดให้รู้เรื่อง เตรียมข้อมูลให้ครบถ้วนเนี่ย key ที่บริษัทญี่ปุ่นเขาใช้กันคือคุณควรจะมีประมาณ 5-9 หน้านะครับเพราะว่าถ้าเกินนั้นนะคนจะเข้าใจยากแล้วแยกไปเลยว่าอะไรเป็น attach file อะไรที่ต้องพูดก็พูดอะไรที่เขาถามค่อยพูดก็เก็บเอาไว้ใน attach file โอเคไหมครับซึ่งเรื่องนี้มันบังเอิญมากเลยนะหลักสูตรที่ผมบรรยายน่าจะเกิน300 ครั้งไปแล้วอะคือ Master of One Page Summary เนี่ย มันเรื่องเดียวกันเลยคือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดใครทำ one page นะเขาจะให้สรุปไม่เกิน 5-9 หัวข้อย่อยแสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะอาจารย์คามาดิเนี่ยครับ อยู่ SoftBank ถ้าพวกเราพอรู้เนาะถ้าไปอ่านในประวัติเขาอะเขาอยู่ SoftBank ผมอะอยู่องค์กรรถยนต์ญี่ปุ่นระดับโลกเขาก็บอกเหมือนกันว่า 5-9 หัวข้อย่อยอยู่ใน one page แต่มันคือสไลด์ 5-9 แผ่นอะถ้าว่ากันพอเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นถ้า2บริษัทใหญ่ระดับ global เลยเนาะ SoftBank ก็ใหญ่ระดับโลกเหมือนกัน บริษัทที่ผมเคยอยู่ก็ใหญ่ระดับโลกเหมือนกันเขาพูดอย่างนี้แสดงว่าสัดส่วนเนี้ยเป็นสัดส่วนที่ work โอเคไหม อ่ะอันที่3นะครับอันที่3นะยังคงอยู่กับกะเพราอยู่ ถ้ากะเพราที่อร่อยมากอยู่ในกล่องโฟม ราคาที่พวกคุณยินดีจ่ายกี่บาทพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมถ้ากะเพราที่ทำแล้วอร่อยมาก อยู่ในกล่องโฟม พวกคุณยินดีจ่ายที่ราคาเท่าไหร่อ่ะ35มาแล้วนะอ่ะ35 45 50แถวนี้ถูกปะแต่ คนที่ปรุงอ่ะเขาไม่ได้ใส่กล่องโฟม เขาใส่แบบนี้ให้คุณอ่ะ นึกภาพออกปะนึกภาพออกไหมอย่างนี้นะอย่างนี้นะให้ดูขยายใหญ่ๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยข้างขวาคุณยินดีจ่ายที่เท่าไหร่อ่ะตัดไข่ดาวทิ้งโอเคไหม <laughs> เดี๋ยวคนบอกข้างซ้ายมีไม่มีไข่ดาวเซเซข้างขวามีไข่ดาวยังไงมันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วถ้ามันเท่ากันคือคุณย้ายจากกล่องโฟมอ่ะไปจัด packaging สวยๆที่จานอ่ะคุณจ่ายที่เท่าไหร่ มาละ65 50แพงขึ้นเท่าที่ผมเห็นคือแพงขึ้น70ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ต่ำที่สุดคือ30ตอนนี้แพงสุดคือ70คำถามผมอะครับคือ เฮ้ยมันอร่อยเหมือนกันนะ เห็นด้วยป่ะ มันอร่อยเหมือนกันนะพ่อครัวคนเดียวกันนะทำไมในกล่องโฟมคุณยินดีจ่ายราคา35บาทถึง40บาทแต่ทันทีที่คุณจัดแพคเกจจิ้งใหม่คุณยอมจ่าย70บาท ช่วยบอกผมนิดนึงได้ไหมว่าอะไรที่ทำให้คุณยินดีจ่ายแพงขึ้นทั้งที่มันก็อร่อยเหมือนเดิมย้ำนะว่ามันอร่อยถ้ามันไม่อร่อยคุณจะไม่อยากจ่ายมันคุณจะไม่ไปใช้บริการมันแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะพ่อครัวเดียวกันวัตถุดิบเหมือนกันผัดเหมือนกันนึกออกไหมแต่ทำไมคุณอยากจ่ายแพงขึ้น2เท่าบอกผมนิดนึงได้ไหม feel มันดีกว่าถ่ายรูปได้ รู้สึกอะไรรู้สึกใส่ใจกับเราโดยเฉพาะโอเค ไม่ใช่โฟมโอเค ดูน่าทานเนี่ย key ครับเนี่ยคือ key เห็นด้วยไหมว่าต่อให้เนื้อหามันดีแค่ไหนอร่อยแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจ packaging หรือว่าการทำให้มันดูน่าอ่านน่ามอง packaging ก็แพงสำคัญเช่นเดียวกันแต่มันต้องมากับการที่คุณเลือกเมนูให้ถูกก่อนนะและมันต้องมาจากการที่คุณปรุงให้อร่อยก่อน2อันนี้ถ้าคุณไม่ผ่านคุณจะเพิ่งมาใส่ใจเรื่องแพ็กเกจเพราะว่าถ้าคุณทำแพ็กเกจดีแค่ไหนแต่ข้างในรสชาติแม่งห่วยมากหรือไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากกินน่ะยิ่งแล้วใหญ่เลยนะใส่กล่องโฟมแล้วแถมไม่ใช่ของที่อยากกินอีกนี่คือคุณจบแล้วนึกออกป่ะแต่สิ่งที่3ทันทีที่คุณเลือกเมนูถูกคุณปรุงอร่อยแล้วทีนี้คุณมาโฟกัสได้เลยว่าคุณทำยังไงให้มันน่าอ่านน่ามอง ถ้า key นี้คุณ get เหมือนกันเลยสไลด์เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยอ่ะก็ดีแต่ผมยังย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเข้าใจง่ายสำคัญกว่าคุณเห็นปั๊บคุณรู้เลยว่ามันคือกะเพราคุณเห็นปั๊บเลยว่าไข่อยู่ตรงนี้คุณเห็นปั๊บคุณรู้เลยว่าข้าวอยู่ตรงนี้คุณตักตรงนี้ได้กินได้อันนี้กินไม่ได้นึกออกมาอันนี้คือความเข้าใจง่าย สวยในที่นี้ของผมมันคืออะไรเนาะสวยในที่นี้ของผมมันคืออะไรถ้าเราบอกว่าอร่อยบวกจัดจานดีเนี่ยเขาจะประทับใจถูกต้องไหมเมื่อกี้คุณบอกแล้วว่าพวกเราบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่ในจานสวยๆรู้สึกว่าแบบได้รับการใส่ใจ ได้การดูแลเลยก็รู้สึกยินดีที่จะจ่ายแพงขึ้นเพราะคุณได้ service ที่ดีขึ้นนั้นทำสไลด์มันก็เหมือนกันถ้าคุณมีเนื้อหาดีแล้วคุณทำให้มันน่าอ่านน่ามองคนก็จะประทับใจเช่นเดียวกันเข้าใจง่ายและสวยด้วย ยิ่งดีโคตรใช่ครับถูกต้องประเด็นมันคืองี้มันต้อง optimize กันระหว่าง เวลาที่ใช้เพราะว่าถ้าคุณเอาสวยมากจนคุณไม่ได้มีเวลาไปทำงานให้มันดีมันก็พังเหมือนกันเพราะว่า3อันเนี้ยมันต้อง balance กันนะคุณต้องไปหาให้เจอว่า insight อ่ะเขาอยากได้ยินอะไรนึกออกไหมอันนี้คืออันที่1เนาะไอเดียเราอ่ะ2คือคุณต้องปรุงให้อร่อยซึ่ง2อันเนี้ยใช้เวลาและผมคิดว่าสำคัญ ไม่แพ้กับอันที่3เลยแต่ถ้าเราเอาแรงทั้งหมดไปลงกับการทำให้สวย และมันใช้มากจนเกินไปเรากำลังลืมสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์จริงๆของเราคือเราต้องการผลลัพธ์จากการทำงานผ่านสไลด์ที่เข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อย น้อยของเราและน้อยของเขาโอเคป่ะครับพ่อครัวดีคือใส่ใจแพ็กเกจคนทำสไลด์ดีคือใส่ใจความเข้าใจง่ายทำให้มันอ่านง่ายสบายตาทวนอีกทีนะครับอันที่3คือทำให้น่าอ่านแต่ว่าน่าอ่านกับสวยเทพไม่เหมือนกันผมอยากให้นึกเปรียบเทียบพวกเรานึกภาพกราฟิกที่แบบเทพๆเป็นโปสเตอร์ตามMRT BTS หรือว่าโปสเตอร์โฆษณาออกป่ะอย่างเงี้ยคือมีมืออาชีพดีไซน์โอเคป่ะมืออาชีพดีไซน์อย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ยอ่ะหน้าปกหนังสือเงี้ยพอดีใกล้ตัวอย่างเงี้ยคือมืออาชีพดีไซน์คนกลุ่มนี้ได้ตังค์จากการทำหน้าปกสวยอย่างเงี้ยผมเรียกสวยโอเคป่ะแต่ที่ทุกท่านเห็นสไลด์ตรงนี้ชี้ยังไงดีตรงนี้ตรงนี้อ่ะเนี่ยที่เห็นตรงเนี้ย คือเข้าใจง่ายไม่ได้สวยผมเรียกว่าไม่สวยมัน plain มากแต่ว่ามันเข้าใจง่ายทุกคนรู้ว่าผมอยากจะพูดอะไรถ้าอย่างเงี้ยผมเรียกสวยเราแยกกันก่อนเนาะซึ่งอันเนี้ยใช้เวลามากคุณจะต้องมีประสบการณ์คุณจะต้องมี skill การทำ Photoshop การทำ AI Adobe อะไรว่าไปเป็น skill อันนึงเลยเขาถึงคู่ควรกับการได้ตังค์แต่พวกเราอ่ะผมก็ไม่ได้ได้เงินจากการทำตรงนี้นึกออกไหมสวยแต่รายได้ผมมาจากการทำที่ให้ทุกท่านที่ฟังผมอยู่เนี่ยเข้าใจง่ายและเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องสวยมากเนี่ยผมก็ทำเองด้วย PowerPoint เทคนิคทำสไลด์เข้าใจง่ายสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งคือหลักสูตร ที่ผมอยากจะแบ่งปันพวกเราเนาะวันนี้แค่ส่วนเดียวก็คุ้มแล้ววะเก๋ไหมอ่ะคนที่เขาเคยเรียนหลักสูตรนี้นะ หลักสูตรนี้ชื่อ S2 เทิร์นเปลี่ยนสไลด์ให้เข้าใจง่ายนะครับเขาคุณแก้วเขาบอกว่า แง่คิดสไลด์ที่ดีคือสื่อสารให้คนเข้าใจตามที่เราต้องการไม่จำเป็นต้องสวยมากแต่ให้เข้าใจง่ายนะหลักสูตรนี้ให้สิ่งนี้นะครับคุณยุพดีบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของการทำสไลด์เราคือการสื่อสารที่สร้างคุณค่าผมว่าคำนี้ดีมากนะผมเองผมก็ได้เรียนรู้สื่อสารมันต้องสร้างคุณค่าถ้าคุณไม่ได้สร้างคุณค่าสไลด์นั้นน่ะมันเหมือนอาหารที่บูดอาหารที่ไม่มีประโยชน์อ่ะมันไม่ต้องทำก็ได้ทีนี้อะไรคือน่าอ่านนะเดี๋ยวผมให้ดูง่ายๆอย่างเงี้ยอยากอ่านไหมชีวิตจริงเราเจออย่างเงี้ยโคตรบ่อย เนาะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยพึดขึ้นมาแล้วก็มองแล้วก็ clicker แล้วก็อ่านอ่านอ่านไม่สบตากูเลยนึกออกป่ะเนี่ยแบบกวนพลาดเนี่ยความสำเร็จหลักของนึกออกป่ะครับ อยากไหมอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> เลยนะถูกไหม แต่มันอร่อยนะถ้าคุณอ่านแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมีประโยชน์นึกออกปะแต่เนี้ยผมเลยบอกว่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่น่าอ่าน โอเคปะ แต่อีกอันนึงที่ให้ดูคือไม่ได้สวยนะแต่เข้าใจง่าย อันนี้ผมทำเอง อ่ะถ้าอย่างนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นพิมพ์ดีให้หน่อยเนี่ยเรื่องเดียวกันนะสองอันนี้ เรื่องเดียวกันแต่แค่คุณจัดให้มันน่าอ่านทำให้มันเข้าใจง่ายคุณเห็นชัดๆว่าอะไรคือ17ล้าน 5% ทั้งหมดตัวเลขที่เห็นอยู่บนจอเนี่ยครับอยู่ในหน้านี้ด้วยนะเดี๋ยวผมวงให้คุณดูไม่รู้พวกเราเห็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่นะ อยู่นะเนี่ย แต่ไม่เห็นเลยมันจมโอเคป่ะมันจม แต่ถ้าอย่างเงี้ยคุณเห็นชัดเลยแล้วคุณจะอยากอ่านคุณจะสนใจเนี่ยหลักสูตรเนี้ยจะให้คุณได้โอเคป่ะครับเทิร์นเปลี่ยนสไลด์ให้เข้าใจง่าย โอเคเนาะสรุปแล้วนะเราจะต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังเราจะต้องมีหัวข้อย่อยมีสัดส่วนมีลำดับที่ มัน get เพื่อจะให้คนเขารู้เรื่องพูดรู้เรื่องอะว่าง่ายๆและคุณต้องหาวิธีพยายามทำให้น่าอ่านเข้าใจง่ายในวงเล็บว่าให้คุณไม่ต้องเน้นสวยสวยดีแต่ว่าเข้าใจง่ายต้องมาก่อนคือสวยแบบบ้านๆก็ได้อะผมใช้คำนี้ก็ได้อะหลายคนจะบอกเฮ้ยมันก็สวยเมื่อกี้งั้นผมใช้คำว่าสวยแบบบ้านๆแล้วกันสรุปให้อะสวยแบบบ้านๆดูได้เข้าใจง่ายอะวันนี้อยากให้เอาไปใช้กันนะครับขอบคุณมากๆที่มาฟังกันเนาะ